สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมารับของฟรีชิ้นนี้กันเลยค่ะ ก็จะเป็นหัวน้องเอเลี่ยนแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้จะมีชื่อว่า Eva Cremers x H and M Alien Head ค่ะ ซึ่ง map ที่เราต้องเข้ามาเล่นนะคะ จะมีชื่อว่า Looptopia ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะคะ อันดับแรกนะคะทุกคนเมื่อเราเข้ามาใน map เราเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยคือเราจะต้องเดินไปที่กลาง map ตรงนี้นะคะ โดยทุกคนนะคะสามารถเดินเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ แล้วระบบนะคะเขาก็จะลอยตัวเรานะคะขึ้นไปที่ด้านบนค่ะ เมื่อเราขึ้นมาถึงนะคะที่ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีซุ้มนะคะ เขียนว่า Scavenger Hunt ค่ะ ให้ทุกคนเดินเข้าไปนะคะ โดยตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมาเล่นเกมล่าสมบัติกันค่ะ ให้ทุกคนเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็กดที่ตัว E ก่อนค่ะ หน้าต่างที่เด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะเป็น quest ให้เราทำค่ะ โดยทุกคนนะคะจะต้องหาชิ้นส่วนจำนวน ห้า ชิ้นค่ะสำหรับชิ้นส่วนที่เราจะต้องไปตามเก็บเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนรูปดอกไม้สีฟ้าค่ะ โอเคค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกระโดดลงมาค่ะ แล้วก็ตามไปหาพร้อมๆกันนะคะ ในส่วนของชิ้นส่วนอันแรกนะคะ ก็จะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้ค่ะ ให้ทุกคนเดินตามได้เลยนะคะ และนี่นะคะเราก็เจอชิ้นส่วนอันแรกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ทุกคนสามารถกระโดดเข้าไปนะคะ เพื่อเก็บได้เลยค่ะ หน้าต่างนี้นะคะที่เด้งขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการให้เรานะคะ ไปค้นหาอีกสี่ชิ้นที่เหลือค่ะสำหรับชิ้นที่สองนะคะอยู่ใกล้มากๆเลยค่ะ ให้ทุกคนเดินตรงมาที่ปุ่มสีฟ้านะคะ ตัวเราก็จะลอยขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ให้ทุกคนเดินตามได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะแล้วก็จะเจอชิ้นที่สองเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับชิ้นที่สามนะคะเราจะต้องกระโดดมาที่ด้านล่างค่ะ ให้ทุกคนเดินตามได้เลยค่ะพอมาถึงตรงนี้นะคะ จะเดินเลี้ยวขวานิดนึงค่ะ แล้วก็เจอต้นไม้สีส้มที่ด้านหน้าตรงนี้นะคะสำหรับชิ้นส่วนที่สามนะคะ จะอยู่ด้านหลังต้นไม้นี้เลยค่ะ ก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เหลืออีกเพียงแค่สองชิ้นส่วนเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเก็บนะคะ ให้ทุกคนเดินตรงไปที่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะมีบันไดอยู่ค่ะ ซึ่งชิ้นส่วนชิ้นที่สี่เนี่ยจะแอบอยู่ที่หลังบันไดนี้นะคะต่อไปค่ะทุกคนเหลือเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นค่ะ ก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะสำหรับจุดที่เราจะต้องไปเก็บเนี่ยมันจะอยู่ที่ด้านบนค่ะ เราจะต้องกระโดดขึ้นไปนิดหน่อยนะคะและนี่นะคะเมื่อเราเก็บชิ้นส่วนชิ้นสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะได้แบชนะคะมาที่ด้านขวาล่างแบบนี้ค่ะ พร้อมกับหัวเอเลี่ยนอันนี้ฟรีด้วยค่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีชิ้นนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยีนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย